วย เอาอัดแล้วครับ
เล่นเอานม
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยอัดแล้ว
อะไรวะ
ดอดยิ่งไม่ใช่พันนั้น
เอาแล้วอัดพันพื้นแล้วอ่ะ
ดอจริง <laughs> ด่าจริงอีกแล้วดอจริง
เอา
ดอจริงคือว่าดอจริงไม่มีดอจริงผู้หญิง
เห็นไหมมาคนละ
เอาตายตายตายเอาฮากันไปไหน
<laughs>
จริงมีดอเลย
จริงมีดอ มันนั่นหลาว
Immediately.
โทษโทษโทษเก้าอี้ลั่น
เฮ้ยเนี่ยตัวเนี้ยเหมือนไอรอนแมนเลยตัวแดงๆเนี่ยชื่ออะไรวะ
ซีลาดครับ
เจลาด
ซีราด
อะไรอะไรเจอหลานนักบอลนะ
นักบอลตายจริง
เจอหลาน เนี่ยสายตาดีมากฮะ พาซีเว่นไปนี่เจอตลาด
เดี๋ยวสักครู่นะกดหยุดอัดแป๊บนึง
ไหมสมัย
อัดแล้ว
Let us press on.
อ๋อไอ้นี่ใช่ไหม
โอ๊ยเจ็บโดนอัด
ไม่ใช่อัดอย่างนั้นโอ้
เอาแล้วอัดมันบืนลาวอ่ะ
ก็อยากอัดนะครับ
ออกสมัยนี่ใช่ไหมไอ้ skill สองใช่ไหม
ที่รักจ๋าทักทายคนดูหน่อยเร็ว
โอเค
หยิบ skill มาหยิบ skill ไอเนี่ย
อ๋อเขาไม่เล่นด้วยเลยอ่ะเขาเงียบเลยอ่ะ
<laughs> สมัยมา เขาอยากอยู่แบบ low profile
เออ
ไม่อยากให้ใครรู้จักกูอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ ตายจริงฉันขอโทษ
นี่
ดี
ดี
<laughs> โอเคโอเค
คุณแจ๊สเต้นเอลวิสแอบ
เหมือน ออกแนวอาราเล่นะดี ดีเลยเหรอพี่
ดีเลยเหรอพี่
เฮ้ยอารมณ์เสียปะเนี่ยโอ้ตายจริงกูสวยละ
I know my path.
ตายจริงไอ้ไก่ไอ้ยาเอ้ย
ดีหรอ อุ้ยอุ้ยจึ๊กจักจึ๊กจักอุ้ยเจ็บแต่ห้องดอก
We are one
นี่โคตรบัต
เอ็ดดู
โคตรมัดฟันเซีย
ที่เรียกไปใส่วะ
Without pause.
มึงสีฟ้าไปใส่
อีคน
ว่าไง
ไอคนนั้นเป็นใครอะครับ
เขาอยากจะเล่นด้วยฮะ
ไอเป็นซัมมอนเนอร์
อ๋อครัช
นะ
เฮ้ยผมมีสตันแล้วคุณ
อ๋อตันมีก็เดี๋ยวรอมันแจมแจมเข้ามาหน่อยพี่ก็ถอยก่อน
ให้มันแหยมออกมาอีกนิด
เออลอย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 
มานี่มานี่มานี่
เอามันพื้นไม่มาเลยลาว
มาพี่ นี่นี่มานี่มานี่นี่กูหวานสวยอร่อยเร็ว
หวานสวย หวานสวยเหรอ
โอ้เชี่ย
มานี่มานี่มานี่ นี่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 
เคาะเลยเคาะเลยเคาะเลย
อือ
เออนั่นแหละ
อิชะ
สวยงาม ตายวงเลยวันนั้นโอ้ยมาแล้ว นากา แหวนไอ้นี่ไม่นักฟุตบอลนะ เอาเหยียดแหมเงียบกันแมทเลยมุกกูแป๊กไหม
อืม
เนียนแป๊บเนียนแป๊บ
คุยกันบ้างตะกี้มันเงียบเลยแล้วเอ้าไต่ห้อง
เออเนาะเงียบทำไร
เอาไต่ห้อง นั่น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 ซอยชีวิตโอ้โดดเลยแล้วตันเลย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 อู้
พลังจอมยุทธ โอ้โหสุดยอด
เจ็บตูด เจ็บตูด
นี่แหละเขาเรียกว่าการทำงานเป็นทีม
คุณแจ๊คก็จะดู
ไอ้ยาขนาดคีบมันยังลาดกู
โอ้อยู่ไม่ได้หรอครับผม อีนี่
เออโดนบีม
มันยิงบิวไรเฟิลมา ไรเฟิลคู่ด้วย โหยหายแล้วอีวาทำไมยืนเงียบเลย
ยืนเงียบยืนเยี่ยวเฮ้ย
ยืนเยี่ยว
ยืนเงี้ยว
แอนยืนเยี่ยววันเดอตันเลยกู ตันไหม สู้แล้วแล้วสู้แล้วละ
เรียบร้อย
ฟิลลิ่งแล้วก็ปี้นะ เฮ้ยมันพืชแล้วนะ
เดี๋ยวอีก2 วิ
3
1 วิแล้วเรียบร้อยแล้ว
2 1 ครับผม
มันไปแล้ว
ไปทำไรวะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ยถอยเอามันเลยเอามันเลยอ้าว
ไม่ทัน
นานจิบายแล้วกู
เอ้าเร็ว
ทุกอย่างต้องเป็นสเต็ปครับพี่น้องครับ นะ
มันมีสเต็ป
สมัยแม่งเลย
สมัยแม่งเลย
เวียน
สมัย
สมัยมีเนียนเลย
มันไส้ชู โหด
สเวียนสเวียน
หยิบมาผิด
มันแลดูโหดร้ายไปนะ
อุ้ย
สมัยมีเนียนเนี่ย
มาแล้วอุ้ยมาแล้ว
ไอ้จ้ากูมีบล็อก
เอ้า กูบอก
กูขำกูบล็อก
เอากำไม่เอาดิ เอาเลยแล้วเลยแล้วมาเลยแล้วมาเลยแล้วมาเลยแล้ว
เปล่าหมายถึงผมหัวเราะแล้วผมบล็อก
อ๋อคือแบบบล็อกได้เลยหัวเราะ
เออ
มาเลยแล้ว
เอาอย่าเอาล้าเอาละ
ตันเลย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 ควักเลยควักเลย
โดดแล้ว
โตแล้วมันนั้นเอามันโดดละ
โอ้ยจ้าเอ้ยมีพุง
จ้า
นะมีพุง
มีผู้
ไม่ใช่มีภู
เอาจะมีอะไรวะ
มีพุงมีพุงมีพุง
มีพุง
อ๋อ
เกลียดนกมันจริงเลยอีสเวต
3 2 1
หน้าไม่
4 3ยังไม่มี
ไปแล้ว
skill ทีเต็มไม่ศึกษาก่อนนะ
เอาตายจริงไม่บอก
ต้องนับ skill อยู่แต่เดียว3 2 1ต้นไปเลยเรา5 4 3อยู่
เอาแต่5ผม3 2 1แล้ว
ปีโดดมาไง อีว่าไม่ต้องทำไรแผนกข้ามมันเที่ยวอีว่า
สั่งไอ้เอ้ย
มาแนวขำมัน
แผนกข้ามมันเดียวเฮ้ย
ระเบิด
มีโดดแล้วไหมมีโดดแล้วไหม
ลาเบิร์ด
โดดเลยโดดเลยโดดเลย
มีแล้วมีตันแล้วเอาเลย
เอาเลยดิโดดแล้วเราโดดแล้วเรา โอ้สุดยอด
โดนครับโดนตายจริง
ทำไมแม่มเลยมันโอ้ เฮ้ยโจ๊ะโจ๊ะ
มีปัญหากับใครไม่มีมามีปัญหากับคนกรุงเทพ
โจ๊ะ นี่เนี่ยตรงนี้ นี่เรียบร้อยเลยเฮ้ยเต็มแรงเฮ้ยยิงกูโอ้ตันเลยตันเลย
เทพเลย
เอ้ยเอ้ยมันพุ่ง
อ้าว พุ่งตำโผ
เหมือนมันรู้ทันเลยอ่ะ
โด คนรู้เจออยู่
เออมันรู้เองอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเอาเลยแล้วเอาเลยแล้ว
โอ้ยอะไรกับกูนักหนา
แจ้งเลยป้อมเลยป้อมเลยตันเลยผมมีอติแล้ว อ้าวไปไหนวะเหยียดฟอง
มีอันตีแล้ว
ย่อ อุ้ยจะไปมาซ่อง
โอ้ยมาช่องครับ
มาซ่องมาซ่องมา
ตัวลั่งก่อนไหม
เอาเว
หลู่เซียนกัน
เอาเว
บักนี่โก
โก้ ดำเกิงเหรอดำเกิงมาจนไฟเลยโจ้น
ดำเกิง
เอา
เอาโห
ดำเกิง
ไม่มีปลาหอก มันฟื้นมันฟื้น
อีกคือ โอ้ยเกือบตายเหยียดผมเพื่อนไอ้ไรอย่าผมคาไปเลย
ฆ่าได้เร็ว
เออคาได้เร็ว
ตายจริง
ดันคีบเนี่ย
ขี้ไปได้
ดันคีบเลยตา
ดันอยู
ผมจะวิ่งไป
่
โจ้
อีไว้เยอะไว้ที่ไหน
จ้าแรก ไปแล้ววันนั้น ประมาณว่างอนแล้ว
บนสามอะ
งอนพี่แกน
หมานากับเม็ดแล้วเม็ดชาติ
ปกติธรรมดา ตีตัวร่างก็ไม่ตามร่าง
เอ้ยกลางให้
อะไรวะ
แล้ว
ไอ้กูถอยทำไมล่ะกูยืนอยู่กูดูเฉย
เด็กหำสั่งซะแล้ว
ไม่รู้ เด็กห้ำเดี๋ยวนี้มันร้อยนะ
แหมเล่นกับบอทไม่เล่นกับคน
จริงจังตายโอ้ การเล่นแรงก็ว่าไปอย่าง
เล่น เส้นเลือดในสมองแตกตายไปด้วย เล่น LL อยู่เนี่ยเครียดเลย
เหี้ยยิ่งกว่าเล่นออดิชั่นตาย
ไอ้สัส เออมาหำมาหำ
มาหำวัดเถอะ
อ้าวไอ้สัตว์เคน
อ้าว ปักเชนตายห้องแล้ว
ดีเจ ไปไหนเธอ
เล่นล่าง
สัตว์แปลงร่างแล้วห้องตายแปลงร่างกันเหมือนกันวะ
เล่นล่างเจอกูไหมมาเจอกูไหม
มาแล้วมาแล้วไกลกำลังไป
เดี๋ยวน้อง
เอาแปลงแล้วโอ้ยโอ้ยหำเอ้ยหำเอ้ยหำเอ้ย
เขียนคอ
มึงโดนกูหน้าเม็ดตาย
โอ้โหสายฟ้าตัวเองแรงว่ะ
กลับก่อนเจ้
เอ้า อันตีควรไปบวกอันตีเลย
อันตีอะไรล่ะอันตีกูรอชาร์จนาน
น่านแต่อุ้งลาว ไม่รู้อะไรนี่ปล่อยผมตายโอ้ไม่ทำอะไรเลย ไม่รู้นี่ทำไร เออ อันที่เอาเวลาจอดเพ ผมตายเดี๋ยวเหม็น
ก็โทษเสียใจ
ตอนอยู่ไม่ใช่ตอนตายเราใช่พี่
ก็โทษไงไม่รู้เรื่อง
ไม่พอใจอันที่ไม่ได้ใช้รู้ไหม
ก็ใจเสียใจ
พอใจเลยอย่าแลกเบอร์โทรไหม
ก็ใจเลขเบอร์โทร
พอใจ ตายแล้วว่าโอโอ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
พอดีการหลับฟ้ากัวใจ
หัวช่วย
ช่วยพง
ดอกทำไมแม่ ไม่รวยเลย
จิ้งจอกมันล่องพลือ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากไลโด
หัวนม
นมไหลลาวอ่ะ อ๋อ ไม่รวยเลย
โอ้เจ้า
เอ้า
มันโดนทีมันถ้อย
มูเมนต์อ๋อลาวกูโดนแล้วนะ
เลดูมีสเต็ป
โอ้โหมาเพียบเลยมาเพียบเลย
รู้ว่า ทุเรศลาวนะ
มาเพียบเลยมาเพียบเลย
โอ้ โดนเชน
แม่มูเมนต์เห็นไหม โอ้ย
เอาคนมันมีสเต็ปนะ
สเต็ปด้วย
ลงไปล่างตัวหนึ่งนะ
แต่อีแรงทำอะไรนักหน้าวะแรงตาย
นาซัด
ตัวไหนอ่ะตัวไหนลง
นะ
นาซัดนาซัดนาซัด
หน้าสัตว์
หนาสัตว์
หน้าสัตว์ มาเลยลาวมึงเพื่อกูลาวมึงเพื่อกูลาว เจ็ดฟอง
โอ้โห
ตาจอดได้ช่วยนะ
โหดกันทั้งนั้น
ทำไมรู้จักไหม
ไปหาคุณกิตดีกว่ากูว่า
ลาช่วยคุณกิดบ้างสิ
ลงไปล่างอีกตัวหนึ่งสเวน
ได้ตัวได้ตัวได้ได้
สเวนนะ
ตัวได้ตัวได้
แต่รู้จักไหมสเวนนะ
เวน ตัวเวนเหรอ เดี๋ยวโอ้ยอีนี่โอ้ยเดี๋ยวขอบูก่อนว่า
เอาไงดีเอาไงดี
เอาใครตายโอ้
อ้าว ไปตายทั้งนั้น
ไปซะแล้วนะครับแกงแพง
ใครตาย
แกงแพงนะครับไม่ใช่แกงแบง
ยืนขำอีกคำ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับความ
เฮ้ยมันเยอะทำไงดีวะ
ควรจะ เอาสมัยอัดหน้ามันเลย
ยิงแม่งเลย
เอายิงไงเลยดีวะยิงไงเลย
อ๋
ยิงผิดข้างเลย
อนาซัดมา
พูดแล้วบาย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 ระเบิดบายบาย
ไอ้สัตว์แม่งใส่ skill เลยเหี้ย
มาเจนเตียวกูไม้เตียวกูไม้ ชงเชงชงเชงกันรู้จักไหม
ใส่ skill ผิดแล้วยิงผิดข้างอย่างเงี้ย
ผิดด้าน
โอ้ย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 
อุ้ยทุเรศล้าวทุเรศล้าวทุเรศล้าวโอ้ย โอ้ยตายโหละกูตายโหละกูตายโหละกู โอ้ยมาเผื่อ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 เออ เอามันพื้นแล้วมันพื้นแล้ว ปืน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 อีกอันเลยสมัยใส่หัวได้เนี่ยเออ หัวนิยม เออ รู้จักไหมรู้จักไหม
โอ้โหแม่ง
เจ็ดฟอร์ม
แหมปล่อยมาลองสักนิดนึงกูจะได้ยิงธนูอีหำ
ไปว่าเฮ้ย โอเลโชย
พลาดได้ตัวเดียวเองเนี่ยรู้สึกภูมิใจ
รู้สึกภูมิฐาน
นี่ แล้วก็ตายห้อง เออ ร่อยใช่ไหมตายห้องกลับบ้าน อีว่านี่แมมดูดเลือดดูเรือ An enemy have been slain พูดพันนี่เปล่าวะ
แอดมิสเรเยอร์
เออเอฟปินสเลอะไรโจ้ย ไม่รู้เลย
โอ้ยเกือบตาย
เล่นได้ล่าวะเล่นกลางเลย
สั่งปืนยิง
กลางทุกงานมันเนี่ย โอ้ สตีลซีรีส์นี่มันดีหรอย
รอยป้อมรอยป้อม
อีว่าแรกตายว่ะ <laughs> ได้พืช
With pride.
เอาเลสก่อนเดี๋ยวมาโอ้
เอ้ ย
เห็นงี้แล้วเอาบ้านเลยว่ะ
ทำไมไม่ต้องกู
โอ้ยแล้วไม่มีใครยิงบ้าน
ไอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาเองเขาสตาร์ทเอง
ไอ้ล้อมเอามึง
โอ้ยไม่ทันว่ะ
โอ้สั่งฆ่าทำไม อ้าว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  ตายแล้ว อย่าทำอะไรเขา อย่าทำอะไรเขา นั่นไง มีคนรับเคราะห์แทนกรู
ใครรับเคราะห์
แกงแพงอะ
แกงแพง
ถึงจะยืนอยู่ใกล้
แกงแพงนี่คงใส่คงแก๊งไม่คงแก๊งไม่ถูก
เคนพุ่งลงมาปุ๊บตายเลย แกงแพง
เออเลยแพง
แกงแพง
เอ้ามึงไปไหนอ่ะเช่น ปัดโธ่ โจะ โจะ โอ้โอ้ตายหัวแล้วกูตายหัวแล้วกู เออ
โอ้กระตุกกระตุก
บอมตายเชน
โอ้ยมากันสองตัว
I want it to stay ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เฮ้ยโดนไล่โดนไล่มา
Honor compels me.
โอ้ยมันจะขี้หำอะไรกันแล้ว
เออ
น่ารำคาญจะไม่ดอก
อ้าวทางนู้น
มันขึ้นแล้ว ครับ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 
ใจเย็น โอ้ยใจเย็นเนี่ย
โอ้รำคาญเด็กนี่จัง
เขาเทพเขาเทพเขาเทพ
มันต้องมีคนพูดตรงๆนะเขาถึงจะหยุด
เฮ้ยเห็นอะไรในป่าใหญ่
ไม่ใช่มัน
เห็นอะไรในป่าใหญ่
นั่นแหละ
bye bye
ยิงแม่ง ยิงแม่ง
กลับบ้านก่อนละ
อ้าวอย่าทำเขาอย่าทำเขาไอ้สัตว์อย่าทำเขา
ไอ้สัตว์ของเขา
อ๋อยิงแม่ง เคาะคำหำไป เป้ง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 ดูเคาะมั่ง
They will know.
มันขยันเคาะนะ ว้า ผมว่าผมวิ่ง high speed แล้วเนี่ย
กี่เมก
โอ้คนละไฮแล้ว กุญแจอยู่ไหนกุญแจกุญแจ
My spear is
กุญแจ
นี่ไง
restless.
เอ้า สวยร้อยอย่างน้ำแร่มัน เอาตัวแล้วลาว ตายโอ่งไม้ตายโอ่งไม้อีกคือเลย
มันลงล่างหมดเลยฮะลงไปไล่ฆ่าแฟนคุณแจ๊หมดเลย
Do not provoke me.
บอกแฟนคุณแจ๊น่ากินวะ
เฮ้ยนาสัตว์
นาสัตว์นายนาสัตว์
เอาคุณแจ๊ไปเจอมันได้ไงวะเนี่ยผมอุตส่าห์ยิงไล่มันไป
ไปจุ๊บจุ๊บกันตอนไหนโอเลนบน
My spear is restless.
วะ
เขาไล่ฆ่ากันเราก็มายืนฟาร์ม
เอามันเลยหนาสัตว์นะเอามันเลย อ้าพองตาย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
มีสตันนะ1
เอาเลยว่า
2 เอาแล้ว
เอาเลย นี่เอาลบลบลบ
ไม่รอเลย
ลอยเลย รอมันก็กลับบ้านแล้วกันนะ
ลันละ
ระวัง
ผมต้องรอดครับผม ใครจะทำอะไรผมได้เอางงควายควาย
ยิงแม่งเนี้ยยิงแม่งนี้
ควายงง
ดักยิงฟรีดักยิงฟรี
ควายงง พี่หา
ยิงแม่งกูโหด เอาออกยังไงล่ะเนี่ย ได้เวลาออกแล้วครับ
Their fate is sealed.
ยิงแม่ง ยิงแม่ง นี่แหละ นี่ไง กูเจ็ดกูเจ็ด ยิงให้มันสโลว์ไป
Onward.
ยิงให้มันสโลว์ไป
มานาวหมดครับพี่
ยิงให้มันสโลว์ไป
มานาวหมดแล้วครับผมเดี๋ยวขึ้นเลยเลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้น
มากูหมดแล้ว ไปบายจ้ะ
Let us press on.
แกงแพงมันก็ขยันวิ่งเข้าหาศัตรูจังนะ
กูกลับแหละ
ตายแล้วเทปนี้หาความฮาไม่ได้แล้วหลังๆเริ่มมี เกรงๆอย่างเดียว
เร่งไงไรอ่ะ
หลังๆเริ่มรู้สึก ใช้สมาธิกันเป็นหลัก
I know my path.
ผมไม่รู้จะพูดอะไรผมหิว หิวชิบหายไส้กรอกที่จะผม มานี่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 
หิวข้าวเหรอ
เอาแฟนผมหายไปแล้ว
เออเอายัง
แกงแพงโหดว่ะ
เอ็งแพงอะไรดูมันลาดผมมันเห็นเลย หวยอะไรเชน เอาผิดที่แล้วมึงอะ เห็นไหมลาดช็อตเห็นไหม
With pride.
เห็นไหม
มันรอลาดครับมันรอลาด
ลาด
คนวู้อะใคร ลาดช็อตเท่อย่าผม
อ้าวทำไมอ่ะ
นี่
อ้าว
กรรมเบื่อซะแล้ว
คนวู้ที่แท้จริงมันเป็นวันนี้ เบื่อทำไมวะโอ้วะโอ้
Onward.
เป็นอะไรอ่ะ
เอาอย่าผมมาเลยแล้ว
ตายเลยงานนี้
ยังไม่ตายที่ยังอยู่
ยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมัน อ้าว
นี่แรมเป็ด
ลาดไก่
With pride.
ไม่พื้อผมไม่ใช่แกงแพงได้เรื่อยๆ แต่ยิงกูโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวแต่โอ้โหมากันเยอะมากันเยอะ
เฮ้ยไก่บ้า
อะไรพี่อะ
ติดระเบิดมาวิ่งมาอีก
กลัวเหรอ ก็แค่ระเบิด โอ้ย
นั่นโอ้เวรกรรม
พูดแล้ว โอ้อันติเลยโน่ยุงไหลโจแล้วมัน เคาะกระบาลมันโอ้ยจะไปอุ้ยจะผม
อย่าหนีห้ามหนีไอ้สัตว์ห้ามหนี หนีไปไหนวะ เอายิงมันจี
จะ ผม แน่แน่แน่อยากยิงกลัวดิ
กำเบยนะฮะ
แหมอยากจะอันติเลย
โอ้ยหน้าสัตว์หน้าสัตว์
Consider it done.
โอ้ยเดี๋ยววันนี้
เอาตายเลย
เอาพี่เจ๊ฝันดีครับ
ขอโทษ
กลับบ้านว่า
ฉันเสียใจ
แกงแพงยิงเอายิงเอาวะ กลับมั่งดีกว่าอยู่ไปก็ไร ประโยชน์ แพงเอาเลยเลยเลย
เอ็งแม่งคนเดียวพอแล้วเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ไม่ได้ประชดเลยเนี่ย มึงคนเดียวเลยใช่ไหม
ทับปะ ใครไปปะใครไปวางหวาดล้อมไอ้นี่อยู่นะ
จัดเลยจัดเลย
ปาดล้อมเมือง
เออไป KruJazz ในวางเลย
ตอนนั้นแฟนผมวางกันนั่นนะ
My path.
อีพีกว่า
วางหวาดล้อมไอ้นั่นเลยอะ
ล้อมที่ไปเท่า
เออ
เอ๊
แข็งแข็งไม่ตายครับผมสุดยอดเลย อ้าว
อ้าว
นั่นไม่น่าพูดเลยผิด
ไม่น่าชมมันเลย
เฮ้ยเลยล่างว่าเลยล่าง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 
Honor compels me.
ล่างเหรอมาล่างกันล่าง
ล่างเลยล่างเลย มีเลี่ยนตีใหญ่เลยอีดอกโอ้ยตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
เออเหมือนแฟนผมจะซื้อหวาดเพื่อไปปักแล้วนะ
เป็นความสนุกส่วนตัวครับผม
เบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ กำเลย
โต๊ะโต๊ะ
They will know war.
นะ
ค่อยๆง้างค่อยๆง้างครับ
LL มีร้านลับไหมครับ
ไม่มี
มีร้านซื้อของลับในป่าไหมครับ
มันมีที่ไหนล่ะ
อยากได้มากเลย
โอ้ยลืมโอ้ยนึกว่าฮอน
ลืม ลืมไปเลยว่าเคยมีป้อม
โอ้ยจะโถมมาแล้วยันมันเนี่ย มา
เอ้ากูโดนยิงซะงั้น
เจ็บไหมเจ็บไหม
แน่นอนสตรีน
สุดตีน
เฮ้ยตรงกลาง
เฮ้ยลงรายการมา
จังมัน เอาโทษโทษโทษเผื่อแพ้
เอ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอะไรอีวานแต่วงไง
ผมไม่ได้KruJazz ด้วยตัวมันหนาขนาดนี้
อีวานแต่วงแล้ว
อีวาแท้ง
They disgrace the army.
นักเวทแทง
อร่อยวะ
เย
โอ้ยเล้ยเลยเลย
เฮ้ย อ้าว
ตีนึงโทษโทษ โอ้ยโดนยิงกันละ
ไอ้ไก่แม่งเหมือนลาดเลย
ไม่ได้ลาดก็มันตายโอ้ก็สกิลเห็นไหมโอ้สกิลเลยลาดก็แค่ตีเร็ว นั่นเห็นไหมก็เลยกันมันนี้ไม่ได้ละเลยโชว์ที่ไม่ใช่มือแก่งแพงอ่ะ
ไอ้ยามันนั่นลาว
ไม่ด้วยเลย มันนั่นเพเอากูโทษเลยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้
เอ้า
ป้อม โอ้ไม่ได้กัน มันยิงแบบ double tap
อ้า
ผมโดนยิงแบบ double tap
เกือบตาย
สอยสอยแม่งสอยแม่ ง
I know my path.
สอยแม่งไอ้สัตว์โปรเชก ป้อมน้ำคานป้อมทิ้งแม่ง
กำเลยตอนนี้เหมือนแฟนผมก็จะปักหวาดซะสนุกแล้ว
บันเทิงเขาปักบันเทิงแล้วนั่น
เดินไม่ได้ สวิตนี่นะ
อะไรหวานวะ
ยิงแม่ง ยิงไม่เข้าด้วยเป็นไงล่ะ
ไม่ได้อยากให้เบื่อหรอก
จบแล้ว
เนี่ยจบแล้ว
กูร้อยโชคชะตาไม่มีวันหยุดโว้ย
โอเคกดหยุดอัดเท่านี้เนอะสวัสดีครับ
ไปบาน คุย